เฮ้ย ลาวาไม่พอเนี่ยพี่ฝน อยู่ไหนเนี่ย
ไม่อ่ะ
อยู่
มีอะไรหรอ
อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่ข้างหลังนี่ไง
ข้างหลังไหนอ๋ออยู่นี่เอง
มีอะไร
เนี่ยพี่เอกว่าจะทำบ่อลาวา แต่ว่าดูดิ พอพี่เอกตักลาวาขึ้นมาปุ๊บ
แล้ว
มันไม่เหมือนน้ำอ่ะ มัน มัน มันหายไปอ่ะ
แล้วมันจะหายไปได้ยังไงอ่ะ
มันหายขึ้นมาอยู่ในกระป๋องนี่ไง
เอาก็ดีแล้วไง
มันดีตรงไหนอ่ะเนี่ยกระป๋องพี่เอกมีสองอันใช่ไหม พอพี่เอกตักออกสองอันปุ๊บอ่ะ ลาวามันหายไปเลยไง
เอา ก็ไปเก็บข้างล่างไม่ได้เหรอ
มันก็ได้อ่ะ แต่คราวนี้ไม่รู้ว่าพี่เอกจะเอาไปใช้ทำอะไรได้ไงตอนนี้
เอา
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> เอา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำของกินก่อนดีกว่า ทำอะไรทำไปเลยนะ
อืม งั้นเดี๋ยวพี่เอกว่าจะทำเครื่องผลิตลาวาข้างล่างก่อนนะ
เครื่องผลิตลาวา
เอ้ยไม่ใช่เครื่องผลิตลาวา เครื่องผลิตก้อนหิน
เครื่องผลิตก้อนหิน
ใช่ ถึงเรามีก้อนหินเยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันก็มีจำกัดใช่ไหมล่ะ
แล้วไงต่อ
แล้วพี่เอกก็คิดว่าถ้าเรามีเครื่องผลิตก้อนหินอัตโนมัติขึ้นมาเนี่ย ก้อนหินของเราก็จะมีอยู่ตลอดไปได้ไงเล่า
โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออ มันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ เดี๋ยวพี่เอกขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้หน่อย กลัวหล่นเหลือเกิน ทำในร่องนี้แล้วกันนะ
พี่ฝนเก็บผลผลิตก่อน
เอาละ พี่เอกทำร่องนี้แหละ เดี๋ยวทำบานหน้าต่างให้มันใหญ่ๆหน่อย แฮะ นี่ได้หน้าต่างแล้ว นี่ ปั๊บ ปั๊บ คราวนี้การทำเครื่องผลิตลาวาของพี่เอกเนี่ย พี่เอกก็จะให้ใช้วิธีการนี้นะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เอาอยู่ข้างล่างเนี่ย
อยู่ข้างล่างแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่
เอาอะไรกินไหม
ก็มีก็ดีนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เอกก็ขุดไปก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่ฝนทำขนมปังให้กิน
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอาเอาหินอุดไว้ก่อนแล้วกันนี่หินอุดไว้อย่างนี้นะ อันนี้ไม่เอาอ่ะน่ากลัวอุดให้หมดเลย ก็คือเราจะปล่อยลาวา ปล่อยน้ำออกมาจากข้างบนแบบนี้ นี่แอบปล่อยน้ำออกมาจากข้างบนแบบนี้ให้มันหล่นลงไป เดี๋ยวก่อนนะ ปล่อยอย่างนี้เลยปึ้ง
คนทำงานจะต้องมีของกิน เดี๋ยวเป็นฝ่ายสนับสนุนเอง
นี่ น้ำมันก็จะหล่นไปอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ถ้าวิ่งมาไม่ดีเนี่ย จะโดนลาวาพี่เอกก็ได้ เดี๋ยวพี่เอกเอาออกเลยแล้วกันนะ อืม จะได้ลง
เป็นไงมั่ง
จะได้ลงไป
หิวยังหิวยัง
สบายๆ ฮะ
หิวหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่หิวเท่าไหร่นะ
ยังไม่หิวเหรอ
แหม คราวนี้พอลงมาปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม พี่เอกก็จะต้องทำให้ลาวาเนี่ยมันอยู่คู่กันด้วยนะ เอาลาวาไว้ตรงไหนดีอะ อืม เอาสักสามล็อกแล้วกันนะทุกคนนะ ทำไงก็ได้ไม่ให้ลาวามันหายไปอ่ะ นี่นี่นี่เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ นี่นี่นี่แล้วก็ต่อนี้มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ แล้วก็ต่อตรงนี้มาปึ๊บ ลาวามันก็จะไหลออกมาจากตรงนี้ นี่นี่ไหลออกมาจากตรงนี้
เอ๊ะ ทำไมเราลงไปข้างล่างไม่ได้สักที
แม่
มันติดติดไงไม่รู้อ่ะเอาไปคนทำงาน
ไหนคนทำงาน
อ่ะเอาไป
โอ้ดีนะ โอ้ค่อยดีหน่อย
เออกินเข้าไป
เดี๋ยวขอสวบสักหน่อยครับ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 อืมเต็มเต็ม
เป็นไงมั่ง
นี่ไงพี่ฝน เครื่องผลิตหินของพี่เอก พอเดินมาปุ๊บตรงนี้มันก็จะเจอพอดีเลย เครื่องผลิตหิน
เออเอาเลย
นี่นี่เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูแป๊บหนึ่งพี่เอกก็จำไม่ค่อยได้แล้ว
พี่ฝนจะล่วงลงไปไหม
เราก็อย่าเข้าไปดิ ตอนนี้มันมีหินเพียงพอแล้วนะ แล้วเราก็เอาลาวาของเราเนี่ยเทลงไปตรงนี้ นี่ มันก็จะไปชนกับน้ำปั๊บเกิดหินเห็นไหม
พี่ฝนปิดรูก่อนเดี๋ยวตก
มาดูนี่ดิ มาดูนี่ดิ เนี่ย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 พอพอลาวากับน้ำชนกันปุ๊บมันจะกลายเป็นหิน
เออ เออ
อ่า เราก็ไม่ต้องเดิน
เออ
อ่า
เออ
เออ
โอ้มันมีหินมาให้เรา
เอ อ ใช่แล้วนี่ไง
โอ้
นี่ไงหินก็จะแบบไม่มีหมดเลยนะคราวนี้ทุกคนนะ
โอ้อย่างนี้เยี่ยมเลย
เออ หินก็จะไม่มีหมด เราก็ขุดหิน นี่ขุดหินขุดหิน
โอ้เยี่ยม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 
นี่หินมาปุ๊บหินกระโดดขึ้นมาปั๊บ
คนฉลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวขุดผิดอัน
คนฉลาดก็ทำอย่างนี้กันนี่เอง
<laughs> ใช่แล้วเราก็จะวางไว้อย่างเงี้ยพี่ฝนนะ แล้วเราก็จะขุดได้เรื่อยๆ
อ่า
แต่จริงๆแล้วพี่เอกต้องการอันนี้มากกว่า
อะไรอ่ะ
หินม่วง
หินม่วง
เฮ้ย หินอันนู้นกระเด็นออกไป
ไก่มายืนมองแล้ว <laughs> มนุษย์ทำอะไรกันอยู่
เดี๋ยวก่อนนะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีตัวอะไรตกลงไป เดี๋ยวพี่เอกเอาอันนี้อุดไว้ก่อนดีกว่า
เอาอะไรอุด
นี่เอาเอาหินนี่แหละอุดไว้ข้างบนนะ
อ๋อ
อุดไว้อย่างงี้นะ
แล้วเราก็จะทุบทุบเอา
เออเราก็จะไม่ตกลงไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเราจะไม่ตกลงไปตุยโอ้โหฉลาดจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ นี่ลงมาเก็บตรงนี้นะ นี่ อันนี้ทำหน้าต่างไว้ แต่เราจะไม่ตกใช่ไหม เราจะไม่ตก เอาหินอุดไว้ก่อน เดี๋ยวเราตกลงไปตุย
ฉลาดฉลาด คนฉลาดก็ทำกันอย่างนี้
อ่า นี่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 คันนี้
นี่เป็นเราแล้วเราคิดไม่ได้นะเพราะเราไม่รู้เรื่อง
แล้วเราก็ปักเทียนลงไปตรงนี้หนึ่งอันนี่ สว่าง อันนี้เราก็นั่งขุดแต่อันนี้เลย ขุดแต่อันนี้เลยนี่ ขุดอันนี้
เป็นพี่ฝนคิดไม่ได้หรอก
ปึ๊บ มา โดนน้ำปั๊บ ลอยขึ้นมานะ เราก็ได้หิน คราวนี้หินเราก็จะมีไม่รู้จบเลย นี่ปึ๊บเข้าให้ นี่นี่ปึ๊บ ปึ๊บเข้าให้อะ
เอกฉลาดอย่างนี้นี่เรา
เออ ว่าแต่ว่าเราจะเอาไปทำอะไรต่อดีอะ หินเยอะแยะเลยคราวนี้ นะ เราก็มาจัดเรียงเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวจัดให้มันสวยๆหน่อย นี่นี่นี่
โอ้อย่างนี้ก็ไม่ตกลงไปแล้วเราชีวิตเราก็จะมีเหลือรอดแล้วเราไม่ตกไม่ตุย
เออ เออ เราก็จะมีหินเยอะ คราวนี้ไม่ต้องไปนั่งทำสลึงสแลบแล้วนะ
เออไม่ต้องแล้วอย่างนี้
เฮ้ย มีฝนที่ขุดพี่เอกจะหมดแล้วอะ
พี่ฝนทำที่ขุดไม่เป็นเลย
ที่ขุด ที่ขุดของพี่เอกที่เป็นเหล็กอะ แต่ว่าเหล็กเราก็มีพอมีแล้วนะ ตอนนี้พี่เอกอยากได้ ได้สีม่วงอะ ไอหินสีม่วงอะ
หินสีม่วงเอาไปทำอะไรอ่ะ
อืม เอาไว้ทำประตูไปนรกไง เราจะได้แบบอยู่ในที่ที่แบบเจริญงอกงามกว่านี้ไง
แล้วเราจะไปทำไมนรกอ่ะ
มันมีของเยอะแยะเลย มีทองด้วย มีทองด้วย
โอ้ยชีวิต
เราสามารถไปแลกทองได้ด้วยนะ แลกทอง
นี่เราต้องตกนรกกันอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย เกือบไป เกือบโดนลาวา
อะไรอะลื่นเหรอ
เออ ลื่น อ้าว แย่แล้ว ดันเผลอ ทำตรงนี้ไว้ขึ้นไม่ได้
เอาล่ะ ฉันจะเก็บแครอท
อึบ นี่แน่
พี่ฝนเก็บแครอทไปให้กินนะ
ดีมาก นี่ลงมานี่เอาแท่งเดียวพออยู่ในนี้เฮ้ยไก่ เฮ้ย
มีอะไร
ไก่ว่ายน้ำได้
เอามันก็ว่ายน้ำปกติไก่อะ
ว่ายจากข้างล่างขึ้นข้างบนโอ้เดี๋ยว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  เข้าใจแล้วไอ้สิข้างบนก็ฝนตกอีกเหรอ
ตกนี่ไง
โอ้ตกได้น่าเบื่อมากเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเก็บของก่อน ของเก็บของเก็บของของเก็บมาได้แล้วพี่เอกต้องการเพชรหนึ่งสองสาม
แครอทอยู่ในกล่องนะจัดการได้เลย
แล้วก็ต้องการอันนี้สองอันนะพี่ฝน พี่เอกจะทำที่ขุดเพชรแล้วนะ
เอาเลย
ทำที่ขุดเพชรนี่รับรองเลยว่าสุดยอดมากๆไอ้ที่ขุดธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวก็ใช้นั่นแหละแต่ว่าพี่เอกอยากเก็บของให้มันเป็นระเบียบแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่เอกทำไอ้นี่ให้นะกล่องเก็บของไว้บ้านนู้นแล้วเดี๋ยวพี่ฝนก็ย้ายกล่องเก็บของทั้งหมดเนี่ยไปบ้านนู้นนะ ระวังหล่นนะ
ย้ายยังไงอ่ะ
ทุบออกไง
แล้วก็ยกไปวางแล้วของข้างในก็ยังมีเหมือนเดิมเหรอ
ไม่มีไม่มีมันจะกระเด็นออกมาเดี๋ยวพี่เอก เอาของใส่กล่องไว้ก่อนนะ เอาแล้วนะจากนั้นก็เดี๋ยวก็จะยกของจากตรงนี้ไปไว้ตรงนู้นให้หมดนะ แล้วตรงนี้เราก็จะรื้อออกนะทำเป็นฟาร์มโดยสมบูรณ์ เฮ้ยเรามี glowstone นี่นะดีจังเลยเดี๋ยวทำไฟไว้ตรงนู้นด้วย บ้านใหม่มันยังเล็กไปหน่อยอะแต่ว่าก็พออยู่ได้นะพี่ฝนนะ
ก็อยู่ได้แหละพอคุ้มหัวเอาอะไรมากมายเออ
พอคุ้มหัว ฝนมันตกตลอดเลยอ่ะฤดูนี้ฝนตกน่าเบื่อนี่วางตรงนี้สองอัน ปั๊บแล้วพี่เอกก็เอาของอันนี้เทใส่ให้หมดเลย สบายใจแล้วคราวนี้ของพี่เอกก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดไป เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ ที่ใส่ชุดอะที่ได้มาเดี๋ยว
เออ
เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> เผื่อจะเอาอะไรไปใส่
เอา งั้นพี่ฝนถอดออกละ
อืม
หนักเหลือเกินชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ glowstone เนี่ยพี่เอกเอาไว้นี่เลยดีกว่านะ
อ่ะเดี๋ยวเอาชุดไปใส่ให้นะ
สิบสามก้อน
เอาคืนไป
วางให้มัน
ไม่อยากใส่
สว่างกันไปเลยนี่
หนักกับชีวิตมาก
สว่างสว่าง สว่างสิบสามก้อนนะเอาใส่ไว้นี่
เหมือนจะสว่าง
เหมือนจะสว่าง เอาหลบหน่อยหลบหน่อยเดี๋ยวพี่เอกจะไปทำไอ้นี่มาให้ ทำข้างๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรั้ว เดี๋ยวพี่เอกจะทำรั้วให้นะพี่ฝนนะฝนก็ตกดีจริงๆเลย ทำรั้วนี่ก็เอาอันนี้ อืม แล้วก็เอาอันนี้ เฮ้ย โอ้ลืมไป พี่เอกต้องทำสติ๊กออกมาก่อน อ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนทำขวานก่อน
แล้วก็อันนี้ไปนี่
โอ้ยขวานไม่มี
ได้รั้วไม้มาแล้วป๊าบป๊าบป๊าบ แล้วก็เอารั้วไม้เฮ้ยเฮ้ยแกะแกะ เอารั้วไม้ไปใส่ไว้ตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตกกันลงไป อาณาเขตข้างบนฟาร์มพี่เอกว่าแค่นี้น่าจะพอแหละถ้าใหญ่กว่านี้มันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า
นี่ทำอีดาบด้วย
พี่ฝนว่าไงอ่ะ
พี่ฝนทำอีดาบมาแล้ว อยู่ไหนล่ะ
อื
เผื่อตัวอะไรมา
ม เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนี้พัฒนาเห็นไหมทำอีดาบได้ด้วย
เออทำเองได้ก็ดีแล้ว ดาบอะไรอะดาบหินเหรอ
เออดาบหิน
เฮ้ยฝั่งนู้น
เอาแค่นี้แหละชีวิต
monster เต็มเลยอะ slab พี่เอกไปไหนหมดแล้วอะ อ๋อเราต่อไปแล้วเนาะเพราะงั้นเราต้องทำเพิ่มแล้วแหละ เอาหินไปทำ slab ก่อน แป๊บหนึ่งนะพี่ฝนนะ ได้สามสิบอันแล้วเดี๋ยวทางเดินนี่คือเอาแค่อันเดียวหรือว่าเอาสองอันนะ
เอาสองงานอันเดียวไม่ได้เดี๋ยวตกตุย
กลัวเหรอ
กลัว
งั้นเดี๋ยว
กลัวตก
เดี๋ยวพี่เอกวางอันนี้ไปให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไรตัวอะไร อะไรอะไรเป็นไร เป็นไร เป็นไรอะ อะไรอะ ไปไหนแล้วอะ หายไปไหนอะ
พี่เอกโดนอะไรไม่รู้
โดนอะไรอะ
นี่ไงแฟนทอมมันไม่ได้นอนไง
ไหนโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวช่วยกันช่วยกันแล้วในตัวเมื่อกี้มีของอะไรเนี่ย
มี
เต็มไปหมดเลยเหรอ
เอาดีนะเก็บไปบ้างแล้วอ่ะ
เอาตับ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 นี่นี่ไงนี่ไงโอ้โหตกลงมา
นี่เควียงได้ไข่ โห
อยู่ไหนแล้วนี่
ตุยเลยเหลือเพชรสองอันตรงนี้ทำไงอะพี่เอกว่าจะลงไปขุดซะหน่อย
โอ้นี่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 
ไปนอนกันดีกว่า
นอนทำไมล่ะจัดการมันเลยมันมาแล้วต้องล้างแค้น
มันก็จัดการเรานี่ไง
เราต้องล้างแค้นอย่าให้มันมานั่นกับเราต้องล้างแค้นก่อน
เราไม่มีแมวอะดิ
มันมาปาบปาบปาบมาเลยมาเนี่ยจะจะตุบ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 นี่เลยนี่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 
ดาบเหล็กของพี่เอกอะ เป็นไงบ้างอะ
ไม่รู้ ตีมันไปแล้ว
โอ้โห มาพร้อมฝนด้วย
อยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะตีดูตีดูตีตายเลยเดี๋ยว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 
จะตายไหมน่ะ
ตายเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
งั้นไหนๆก็ตุยไปแล้ว <laughs> พี่เอกลงไปสำรวจข้างล่างเลยแล้วกัน
เอาเลยพี่ฝนจัดการอีกตัวนี้เองตายแน่ ไม่รู้ใครตายก่อนใคร
อื
มามาหลังชนฝาเราหลังชนฝามาเลยปาบปาบปาบหลังชนฝามามามา
มยังมีของอยู่นะ นี่นี่เดี๋ยวพี่เอกลงลิฟต์ก่อนนะ
มาเลยมาหลังเราชนฝาแล้วมันอยู่ไหน
เนี่ยพี่ฝน มันมีลิฟต์อยู่อะลิฟต์ลิฟต์น้ำลิฟต์น้ำหน้าหวาดเสียวใช่ไหม
มาดิมาดิเข้ามาดิเข้ามา
เฮ้ย แต่ข้างล่างลงไปได้นะพี่เอกว่าน่าจะมีของแหละ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่ฝนจะตุยแล้วจะตุยแล้ว
เดี๋ยวก็ตุยหรอก มานี่ดิมานี่มานี่มานี่
<laughs> พี่ฝนจะตุยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามา มาเลย
เฮ้ย งั้นพี่เอกลงไปคนเดียวนะ
พี่ฝนพี่เอกมีคนเชียร์เรา คอยดูเราเต็มไปหมดเลย
ลองงั้นพี่เอกลงลิฟต์น้ำละ
ลงไปเลยเดี๋ยวตามไป
อื
ไปไหนล่ะ
ม ลงลิฟต์น้ำลิฟต์น้ำลิฟต์น้ำ เฮ้ยข้างล่างยังลงไปได้อีกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แอบมาเหรอ
เฮ้ยโอ้โหของเต็มเลย
ไปไหนล่ะนี่
เฮ้ยพี่เอกเจอแล้วหินม่วงหินม่วง
เจอแล้วเหรอ นี่นี่ตามไปตามไป
แล้วจะแล้วจะเอายังไงหินม่วงตรงนี้เนี่ยลิฟต์น้ำของเรานะเราก็แบบกดชิปย่อๆตูดไว้เงี้ยย่อก้น
ชิปย่อๆแล้วไงต่อ
<laughs> อ่าพอย่อเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
อ่ะย่อแล้ว
เราเราก็แบบค่อยๆไปที่มุมอย่างเงี้ยพอเราสัมผัสน้ำปุ๊บใช่ไหม
อ่าอ่า อ่าอ่า
เราก็ปล่อยให้ตัวเราลอยฮะ
เฮ้ยพี่เอกลอยได้อ่ะ
แล้วเราก็กดชิปถ้าเราจะลงเร็วๆเราก็กดชิปไว้อ่า
ตัวเราลอยลอย
คราวนี้ตรงใกล้จะถึงอ่ะมันมีลงไปข้างล่างต่อนะ
ลอยยังลอยยัง
เออลอยแล้วลอยแล้ว
พี่เอกพี่ฝนลงมาแล้วพี่เอกพี่ฝนลงมาแล้ว
ฮะ
ดูพี่ฝนลงดูพี่ฝนลง
ดูอยู่ดูอยู่
พี่เอกพี่ฝนจะตุยแล้วอ่ะ
ไม่ตุยไม่ตุยออกมาดิออกมาออกมา
ออกไงอ่ะออกไง
ออกมาข้างๆเนี่ยระวังตก
ออกไงออกไง
ออกมานี่ดิ
ออกไงแล้วแล้วแล้ว
เอออย่าเบียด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 
เออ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 จะตกน้ำจะตกน้ำ
ใช่ใช่ใช่
จะตกน้ำจะตกแล้วจะตกแล้ว
มันจะตกมันจะตกมันจะตกนี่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 
จะตกแล้ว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 ชีวิตไม่เหลือรอดแล้วพี่เอกพี่ฝนจะตุยมันจะจะจะไปไหนนะเฮ้ยพี่เอกพี่ฝน
นี่ ขึ้นมา ขึ้นมา เรามาอยู่ในน้ำไง
ไหนไหนพี่เอกพี่ฝนพี่เอกพี่ฝนพี่ฝนไม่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 เฮ้ย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ ไปแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปแล้วไปแล้วอยู่ไปอยู่ไปคนเดียวแล้วกัน
ไม่เอาเหรอ อ่ะอยู่ไปคนเดียวแล้วกัน งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกก็อยู่คนเดียวตรงเนี้ยนะ ฮึบ
เมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงถึงถึงยังถึงแล้ว
เฮ้ย มันจะขุดไม่ได้ดิทำไงให้มันขุดได้ดีนะ เดี๋ยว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 
พี่เอกทำที่กั้นให้หน่อยดิ
กำลังจะทำที่กั้นอยู่นี่ไง จะทำที่กั้นเนี่ยมันต้องออกไปหลายๆเซนใช่ไหม มันยืนเฉยๆไม่ได้ไง พลอยแต่จะตกอยู่เรื่อยเลย เฮ้ย
ข้างล่างมีอะไรข้างล่างมีอะไร
ข้างล่างมีหินม่วงไงพี่เอกต้องเอาหินม่วงอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกจะตุยแล้วนะหายใจไม่ออก
ปัญหาคือการหายใจไม่ออกนี่แหละ ทำไงดีอ่ะ
ฮะ
ถ้าเราแบบเรากั้นไปเรื่อยๆด้านข้างไง
กั้นน้ำไปก่อนดีกั้นน้ำไปก่อนเออ
กั้นน้ำกั้นน้ำ
เออกั้นน้ำไปก่อน
กั้นน้ำ เฮ้ยเราก็กั้นเหมือนข้างบนดีกว่าเนาะ
เออกั้นกั้นข้างบนเลยให้น้ำมันออกไปอ่ะกั้นข้างบนอ่ะกั้นต่อข้างบนอ่ะ
เออถ้าเรากั้นข้างบน กั้นต่อข้างบนนะกั้นขึ้นมาอย่างงี้นะ
เออกั้นขึ้นไปแล้วให้น้ำมันกระกระเซ็นกระซอนออกไปก่อน
เออ แอบกระเซ็นกระซอน
เออ
<laughs> มันแปลว่าอะไรอ่ะ
เออน่ะแปลว่าแล้วนั่นน่ะกระเซ็นกระซอนเสร็จแล้วแล้วก็
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออเราจะมีที่ยืนแล้ว
เรามีที่ยืนนะแต่ข้างล่างยังมีน้ำไหลอยู่ดิ
ก็ปิดข้างบนนี่ทำปิดไปเลยทำต่อยาวมาเลยปิดพอไหม
ปิดอยู่เนี่ย
หินน่ะหินเดี๋ยวเอาลงไปให้ลงไปให้ ลงมาแล้วลงลิฟต์น้ำ
ได้แล้ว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  เฮ้ยแล้วพี่เอกจะลงไปยังไง
ลงมาแล้วลงมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนระวังหล่นระวังหล่น
มาแล้ว ออกมาแล้ว
ระวังหล่นนะ
เอาได้ปักเทียน
เฮ้ยนี่นี่แล้วพี่เอกก็ต้องลงตรงนี้พี่เอกต้องลงตรงนี้อ่า
ปักปักเทียนให้แล้ว เออเออ ปักเทียนให้แล้ว เออค่อยยังชั่วหน่อยไม่ตุยแล้วฉัน
อ่าโอ้โหเสียวมากเวลาเดิน
เอาเอานี่ไป เอานี่ไป
เอาอะไรไปอ่ะ
เอาหินหินไป มานี่ออกมา เอาหินไปเผื่อไปต่อทาง
เออเออ เออเพื่อไปต่อทาง
เออ เอาไปเอาไปเอาไป
น่ากลัวชะมัดตรงนู้นก็มีของนะพี่ฝน
เออเอาไปเลย เออเออต่อหินลงไปดิ
ต่อหินลงไปอ่ะแล้วมันจะต่อยังไงต่อหินลงไป
จะได้ลงไปได้เออ ก็ต่อลงไปไง ไม่รู้ว่าต่อไงก็ไม่รู้อะ
อืมต่อลงไปอย่างนี้แล้วกันนะต่อลงไปอย่างนี้อ่าลงงี้ลงงี้
เออแล้วเราก็ลงไปอีก
อ่าแล้วพี่เอกก็ลงอย่างนี้ลงโอ้มันเดินเหมือนจะหล่นอยู่เรื่อยเลย
เออค่อยๆลง เออเออลงค่อยๆลง
นี่ต่องี้ต่องี้ลงไป
อย่าเอียงตัวดิอย่าเอียงตัวไหม
เอียงตัวอยู่นี่ไงมันต้องเอี้ยวตัวหลบหน่อยนี่นี่ต้องเอี้ยวตัวหลบหน่อยอ่ะ
เออเออ เออ
เฮ้ยแล้วอันนี้ลงไงอ่ะ
เออ ขุดลงไปดิ ขุดลงไปเลย
เอานี้นะ
เออ ขุดเลย ขุด
เดี๋ยวพี่เอกต้องการหินม่วงอ่ะพี่เอกต้องการแค่หินม่วง
ขุดลงไปเลยดิขุดลงไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอก
เฮ้ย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 พี่เอกโดน
น้ำน้ำนี่น้ำน้ำ
โดนโดนไฟไม่มีน้ำ
น้ำเร็วน้ำน้ำ
พี่เอกไม่มีน้ำ
ตักน้ำราดให้ ตักน้ำราดเด็ดราดตรงไหนเนี่ย
ไม่ต้องลาด ไม่ต้องเข้ามา น่ากลัว จะขุดได้ไหมเนี่ยหินม่วงเนี่ย จะโดนน้ำปะเนี่ย
ไม่รู้ ลุ้นเหลือเกิน
นี่พี่เอก พี่เอกก็ขุดอยู่เนี่ย
เฮ้ยไฟไหม้นี่แล้วไอ้สแลบอะไรเนี่ย
ใช่มันไหม้สแลบไงเฮือแย่แล้ว <laughs> ตายโธ่
ไม่ไม่ไหวแล้วพี่ฝนขึ้นขึ้นบ้านแล้ว แล้วไปเอาสแลบวางทำไมมันไม่เอาหิน
อ่า
โอ้ยชีวิตเนาะ
ตัวไหม้ <laughs> อยู่ไหน <laughs> แช่น้ำก่อนเฮือโอ้ <laughs> หัวร้อน ด้วยด้วย เออทำไมมัน
อยู่ไหนอ่ะ
มันลงไปเอายากแท้
เออแล้วทำไมไม่เอาหินวางแล้วไม้วางโอ้คนอะไรก็ไม่รู้
เออก็มันไม่มีพี่เอกมีแต่ไม้ลงไปอ่ะ
โอ้ยตอนแรกก็ฉลาดดีอ่ะ
ทำไงอ่ะ พี่ฝนพี่เอกหัวร้อนอ่ะ
โอ้ยชีวิต
<laughs> เห็นตัวพี่เอกเปล่า
นี่ไง ตอนแรกก็ฉลาดดีนะคนเรา
ทำไงเดียพี่เอกหัวร้อนอ่ะ ไฟไหม้เต็มตัวเลยเดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ตรงไหนอะพี่ฝนเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่เอกส่องกันเฮ้ย
อีกฝั่งนึงมาเอาในฝั่งที่บ้านน่ะลองมาดูที่ทางที่ตัวเองไอ้นี่ไว้ดิ
นั่นน่ะมันอยู่ตรงนั้นไง ใช่ไหมนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละ
มันมีมันจะมีหินงอกงอกหินย้อยออกมาด้วยไง
เออเออนั่นแหละลงไป
แล้วเราก็ลงตรงๆเลย
เออลงไปเองนะเดี๋ยวหาตัดไม้ให้
เฮ้ยพี่ฝนไก่เยอะมากอะ
ใช่ พี่ฝนปั๊มไว้
อืมเดี๋ยวต้องทำเล้าต้องทำเล้าเขาจะได้ไม่ออก <laughs> นี่ชุดที่สามเลยเนี่ยไอ้ตรงนี้มันมีอะไรอยู่อะเอาไว้นี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวทุบไปแล้วเดี๋ยว monster มาเกิด เดี๋ยวก่อนนะเราก็จะขุดจากมุมนี้ลงไปเลยแล้วกันนะ เนี่ยมุมเนี้ยมุมเนี้ย พี่เอกว่าต้องเป็นมุมนี้แน่นอน
เอาไม้อีกเปล่า
เฮ้ยแต่ที่ขุดเพชรนี่แหละเออ เกือบไป เกือบไปเกือบไป เกือบไปแน่ นี่พี่เอกขุดลงไปตรงๆแล้วนะ
อืม
นี่ขุดลงมาตรงๆเลยทุกคน แล้วก็เอานี่แปะไว้ เอาเอาบันไดแปะไว้จะได้ขึ้นมาได้นะ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า แล้ว แล้วถ้าเราตกลงไปโดนลาวาเราจะเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่ไง
เออ นั่นน่ะดิ ลืมคิดไปเลย เฮ้ย ตกใจเจอหิน เจอหินแดงแล้วอะ
ไม่ควันนอนบ่อยแท้ช่วงนี้
ตกใจหมดเลย โห อยู่ดีๆก็ตุย พี่ฝน พี่เอกไม่มีไฟอ่ะ
เดี๋ยวลงไปให้แป๊บนึงใจเย็น
เฮ้ย เจอทอง ลัคกี้ นี่ โอ้โห เจอทองเงี้ย อืมฮึ ฮึ ฮึ เจอบันได เจอทอง อันนี้อะไร เฮ้ย พี่เอกเจอถ่าน ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว
เอาได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว ได้แล้ว ตัดไม้อยู่เหรอ
ตัดไม้อยู่
นี่ เจอถ่าน เจอถ่าน โป๊ะ เจอถ่านแล้วนะทุกคน แล้วก็ถ่านขึ้นมาอย่างนี้ อ่า ได้เทียนแล้ว อันนี้ก็สว่าง ปักตรงไหนได้เนี่ย อืม หินม่วง อุ้ย ตรงนี้ก็มีทอง เฮ้ย แสดงว่าใกล้แล้วดิ ใช่ไหม ตรงที่มีทอง เมื่อกี้เราส่องดูมัน มันก็ใกล้แล้วนะ
เดี๋ยวพี่ฝนส่องให้มีทะลุมาทะลุขุดทะลุไหม
มี มีมีทะลุนี่ไง นี่ไง ทะลุอยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
อยู่ไหน อยู่ไหน
เดี๋ยวไปดูให้แป๊บนึง
ก็ยื่นหน้ามาหากันหน่อยดิ
เดี๋ยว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 
โอ้โห
ไหนเนี่ย
นี่ลงมาลึกขนาดนี้แล้วเหรอ อยู่ฝั่งนี้
หาไม่เจอ
อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งขู่ ฝั่ง อ่า
ขวาขวาขวา
เฮ้ย ไม่ใช่ดิ พี่ฝน อันนี้มันอยู่ตรงซอมบี้อ่ะ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปดูเองอะขุดลงไป
อืม หรอ เดี๋ยว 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 ป้องกันการหล่นนะ วางหินไว้ก่อน อันตราย ขุดลงไปตรงๆดีกว่า
หวาดเสียวชะมัด
ยังมีขุดๆอยู่จะหล่นลงไปข้างล่างวะเนี่ย เฮ้ย ถ่านเต็มเลยอ่ะ โห เพียกเจอถ่านเพียบเลย แล้วหินสีม่วงมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเล็งก่อน
เดี๋ยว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 
อ๋อฝั่งนี้ไม่เห็นมีโอ้ยหวาดเสียว
ก่อนอื่นต้องอุดไว้ก่อน เผื่อมีตัวอะไรโผล่เข้ามา
อ๋อเห็นแล้วนี่ไงนี่ไง ใช่เปล่าใช่เปล่า
ไหนที่อุดอุดไว้อ่ะ เจอยัง
ไหนไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
หินสีม่วงนี่มาผิดฝั่งแล้วเปล่า
ถูกดี
นี่มันอยู่ฝั่งนี้นี่
ถ้าขุดผิดฝั่งนี่สนุกเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ลงไปอีก ลงไปอีก
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยนิดนึงลงไปลงไปทางขวาไปทางขวาดิ
ไหนอะ ทางขวาเหรอ
เออเออ
หน้าพี่ฝนอยู่ตรงไหนเนี่ย
อย่าดูสิหันมาดิ
ไหนอะ
ไม่รู้หน้าทางไหนเอาขุดไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอชะแล่มหน้าออกมาหน่อยดิ
เออขุดเอาออกมาก่อนเออเห็นยังเห็นยัง เห็นไหมเห็นไหม
ไม่กล้าทุบให้แตกอะกลัวหล่น
เออน่ะบล็อกเดียวก็ล่วงแล้วน่ะ เห็นยังนี่ไงอยู่ข้างบนนี่เห็นไหม
ไหนอะ
เห็นเปล่า เห็นแต่ขวาน่ะเห็นแต่ไอ้นั่นน่ะเออขุดลงไปเลยขุดลงไปเลย
อยู่ไหนนี่
ขุดยาวลงไปขุดยาวลงมาเลย
ขุดยาวมาเลยนะ
เออขุดไปเลยยาวยาว
งั้นงั้นอุดไว้ก่อน อุดไว้ก่อนกลัวกลัว
เออยาวลงมายาวลงมา
กลัวกลัวอุดไว้ก่อน นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุดออกข้างในนี่
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
วางนี่ วางไฟไว้นี่อ่ะ
เออลงมาเลยยาวยาว
ยาว
อ่า
ยาว
ขุดไปเลยขุดลุดขุดยาวยาวเลยอีกนิดเดียวขุดไป
ยาว ยาว เดี๋ยวเบรกต้องวางบันไดด้วยเดี๋ยวขึ้นไม่ได้
ขุดลงไปขุดลงไป ขวาขวาเลยที่ขวาหรือซ้าย
ขวาหรือซ้ายไม่รู้
อ่ะลองขุดไปทางซ้ายทางขวาให้ดูหน่อยเร็วพอพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวโดนแล้ววะ
ฮะ มีลาวาด้วยเหรอ
ขุดไปทางนั้นเออมีแล้ววะบอกขุดไปทางไหนก่อนขุดไปซ้ายไปขวาให้ก่อนดิ
ไปซ้ายไปขวาให้ก่อนเนาะ
อ่ะลองไปขวาตัวเองก่อนดิอ่ะไม่ใช่แล้วต้องไปซ้ายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งั้นงั้น
อีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่ง
รู้ได้ยังไงเนี่ย
ก็มองอยู่นี่ อีกทางหนึ่งเร็วๆ
เนี่ยฝั่งไปทางซ้ายไปทางซ้าย
เออขุดไปเอ้ยไม่ใช่แต่อีกทางหันหลังมา
วัดโท
หันหลังมา เออเออเออนั่นแหละไปไปทางนั้นไปทางนั้นไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีกขุดไปเดี๋ยวโดนลาวาไปเลยไปเลยขุดลง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
พี่เจอเหล็ก เจอเหล็กอยู่ตรงนี้มีเหล็กเลย
เออเอาขุดไปนั่นแหละขุดไปเฮ้ยหยุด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 
เออ
ลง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 
ลงก็เหรอ
เออลงแล้วลงแล้ว แถวๆนั้นนะเดี๋ยวก็เจอแล้ว มันทะลุไป หันหันไปทางนู้นหันไปทางดินน่ะทางดินน่ะ
หันไปทางดินเหรอ
เออทางขวานั่นแหละนั่นแหละขุดไป ลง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 
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางดินไม่ได้แล้ว
ลงลงลงเลยลงไปเลยลงไปอีกนิดเดียว
งั้นเดี๋ยวพี่เอกขุดลงไปตรงๆก่อนเวลาขึ้นลงบันไดได้ง่ายๆ
เออ
เฮ้ยเออ
ลงไป เอาซ้ายซ้ายเอ้ยบอกแล้วบอกแล้วว่าค่อยๆคนบอกโถพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่เชื่ออะไร
เฮ้ย ตุยอีกแล้ว
นี่ไงมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้นี่
ดูตรงนี้อะไรอ่ะ หัวร้อนอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแช่น้ำก่อน จะถึงแล้วจะถึงจะถึง
ปิดเลยลาวาเกินแล้ว
เออ
เออปิดเลยแล้วก็ไปต่อ
โอ้ โหโอ้โหเกือบไป
ขวาขวา
เกือบไป เกือบไป
เดินมาเดินมาเออจะมีก้อนหินข้างล่างเห็นยังเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละถึงแล้ว
เราต้องลงไปทางนี้
ใช่ใช่นั่นแหละเออ
เอาละ
เฮ้ยต้องให้คนฉลาดกว่าพูด
อืมแหม เฮ้ย เจอเพชร เจอเพชรเฉย นี่ โอ้ ลัคกี้ เพชรเพชรชอบมาอยู่ตรงเนี้ย
เห็นไหม
ตรงที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ลาวา
คนฉลาดต้องให้คนฉลาดกว่าบอก
เฮ้ยพี่เอกเจอแร่สีแดง
ได้ยังอ่ะได้ของยัง
เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ที่เรามาอุดไว้เหรอ
ไม่รู้
ไม้ที่เราอุดไว้ <laughs> ไม้ที่เราอุดเอาไว้อะ
เอาเร็วๆใจไม่ค่อยดีเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้นานแล้ว
เฮ้ย เจอเบสล็อกอ่ะ นี่แสดงว่าเราอยู่ชั้นล่างสุดแล้วเนี่ย
เร็วๆใจไม่ดีขึ้นมาเร็วๆกลัว
ทำไมอ่ะ กลัวอะไร
กลัวตกเนี่ย
กลัวตกทำไมอ่ะ
กดค้างไว้นานแล้ว
โอ้ นี่ไง นี่ไง ลาวา ลาวา ลาวา
นั่นแหละลงมาก็ได้แล้ว
เออแล้ว จะไปเอายังไงอะ
กดไปทางซ้ายดิไปทางซ้ายขุดไปทางเออ เออ ชีวิต
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย
อุดไปดิอุดลาวาไปดิ
อุดทำไมอะ
กลัว
กลัวไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหินหินอุดหินอุดไป
เดี๋ยวนะถ้าถ้าขุดไปมันจะร่วงไหม
หินอุดไป
มันจะร่วงไหมอะของอะมันจะร่วงไหมขุดหล่นลงไปอะ
นี่อุดไปอุด ไม่รู้ อุดไป อุดให้หมดนี่ ได้แล้ว จะได้สักก้อนหนึ่งไหมเนี่ย
มันจะร่วงไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกัน ฮึบ นั่นคืออะไรอ่ะ นั่นคือเลดสโตนที่เราขุดไว้ งั้นเราขุดมันลงมา นี่แน่
เนี่ยพอดีหมดตกลงไปตาย
ไม่มั้ง
เห็นไหม
อุดไม่ได้อ่ะ
เออแล้วจะได้เก็บของยังไงอ่ะ
นี่ต้องอุดอย่างนี้อ่ะ
เออ อ๋อเออฉลาดฉลาดแล้วเริ่มฉลาด
อ่ะอุดอย่างนี้แล้วก็ลงไปนี่อ่า
เออเริ่มฉลาดเริ่มฉลาดล่วงหล่น
โอ้โห ขุดนานมากอะพี่ฝน
หล่นแน่คราวนี้หล่นโอ้ยลุ้น
อ่า ได้มาแล้วหนึ่งก้อน
เอ้ยเฮ้ยเขายังชั่วหน่อย
<laughs> ถ้าตกลงไปตายนี่จบเลยเนี่ย โอ้ มันขุดนานจังอะ สองก้อน
เอาลุ้นลุ้นลุ้น
เดี๋ยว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 
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีอีกเยอะแยะเลยอะ
ไม่หล่นลงไปแน่คราวนี้ไม่มีที่เหลือแล้ว
เออ หวาดเสียวอะ งั้นเราเอาไว้ตรงนี้อันหนึ่ง เอาไว้ตรงนั้นอันหนึ่งนะ อ่า เอาขึ้นมาอย่างนี้ นี่ ป้องกัน <laughs> ป้องกัน ต้องป้องกันตัวเองก่อน
อันนี้มันหล่นลงไปเลยป่ะล่ะ
ไม่หล่นมั้ง
หล่นเลยแน่นอนว่าหล่นแน่นอน
งั้นเราเข้าไปชิปแล้วก็ทุบใกล้ๆจะได้กระเด้งเข้าหน้า
เออหล่นแน่ หล่นโป๊ะแน่ชัวร์
เข้าหน้าเราหรือเข้าหน้าเขา
หล่นโป๊ะชัวร์
ขึ้นมาซะดีๆ
หล่นไหม
เอ้ย
เฮ้ยได้อยู่โอ้
โอ้โห ได้มาสองก้อน อันนี้เราต้องอุด
อุดไว้อุดไว้
อุดไว้ อุดไว้
เอออุดไว้เอาเร็วเข้าเร็วเข้า
แล้วอันนี้ทำไงดีอะ
อ๋อก็ขุดเหมือนเดิม
เฮ้ย กระโดดเฉย
ขุดเหมือนเดิมขุดเข้าไปใกล้ๆดิเข้าไปใกล้ๆเออ
นี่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 อย่าหล่นนะทุกคน
เมื่อกี้ไม่เห็นเข้ามาเลย
นั่นน่ะดี หรือว่าโดน โดนลาวาพัดไปแล้วก็ไม่รู้
ลาวาพัดไปแล้ว เออแล้วทำไมไม่ลงไปบล็อกอีกบล็อกนึงอ่ะนั่นไงจริงด้วยนั่น
ไม่ทันน่ะ
เออหมด
มันจะลงไปยังไงอ่ะ
หมดเลยทีนี้ชีวิต
เราก็โดนลาวาดิ โห ได้แค่นี้เองเหรอ
อ่า
โอ้ สองอันเหรอ
พอไหมอ่ะ
ไม่พอหรอก
อยู่ไหนแล้วมายัง
กำลังวิ่งขึ้นไปแล้ว ได้สองอันก็สองอันวันนี้นะ
มาเร็วๆมาเร็วๆ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้มืดตื้อๆเลย
ไหนไหนมา มาดูนี่ได้อะไรมามั่งในกูเป๋าอ่ะ
นี่ไง ของพี่เอกได้มาเท่านี้พี่ฝน
ได้อะไรอ่ะ
ได้ ได้เลด เลดสโตนเนี่ย อ่า ลอง ลองดูเนี่ยหน้าตาเป็นเงี้ย
ไหนมาโชว์มาโชว์ดิ
เนี่ย หน้าตาเป็นเงี้ย
โอ้หน้าตาเป็นงี้นะ
เออ แล้วก็ได้อันนี้ด้วย นี่หินม่วง ได้มาสองอัน
เออ เออค่อยชั่วค่อยชั่ว
แล้วก็ ก็ได้เพชรมาด้วยนี่ เห็นนะ
โอ้เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยนะ
เออ ไง ดีเลยคราวนี้เนี่ย
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยววันเนี้ยพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ใช่แล้ว เพราะเราไม่ไหวแล้ว
เราไม่ไหวแล้วปวดหลัง
เราเราตุยไปหลายตัวเลย
อ่ะไปแล้วทุกคน
ไปแล้วทุกคน บุยบุย
บุยบุย เฮ้ยซอมบี้มา
เฮ้ย มาได้ไง มาได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
มาได้ไงซอมบี้
เฮ้ยมาตอนไหน
เฮ้ย อยู่ดีก็เดินเข้ามาเฉย
โอ้ยพี่เอกเปิดประตูไว้อ่ะ
ประตูไหนอะ
นู่นน่ะ
ฮะ
ประตูนู่นน่ะพี่เอกเปิดไว้อ่ะ
โอ้โห บานเลย
เออโอ้ยมาแล้วเอาคืนไปเดี๋ยวตาย
งั้นเรา เราไปกันเลยดีกว่าพี่ฝน
เอาไปแล้วไปบุย
บุยบุย